ท่านผู้ชมครับอย่ามาดูเฉพาะเรื่องของนโยบายที่เขาเรียกเรตติ้งให้เขาไปกาบัตรเท่านั้นครับแต่หลายเรื่องนะครับที่เป็นนโยบายระดับชาติณวันนี้ยังมีปัญหาครับอย่างบัตรทองเรื่องของการช่วยเหลือคนที่เข้าใช้บริการจากโรงพยาบาลนะครับวันนี้มีข้อเสนอจากภาคประชาชนครับ แพทย์หญิง รัชรินทร์เบญจวงศ์เสถียรประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกครับแล้วก็ผู้แทนองค์กรชมรมแพทย์โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปภาคเหนือนะครับสะท้อนถึงนโยบายแรกที่พรรคการเมืองควรนึกถึงในการเลือกตั้งก็คือการปฏิรูปสปสช.ครับที่ไม่ควรถูกมองเป็นแค่หน่วยงานบริหารสิทธิ์แต่โครงสร้างปัจจุบันมีอำนาจรวมศูนย์นะครับทั้งการกำหนดนโยบายถือเงินวางกติกาแล้วก็ประเมินผลในองค์กรเดียวครับขาดการถ่วงดุลทำให้โรงพยาบาลเจอปัญหาสภาพคล่องแปลว่าตังไม่จ่ายไปยังโรงพยาบาลเนี่ยเป็นปัญหาอย่างรุนแรงครับเสนอให้พรรคการเมืองต่างๆกำหนดนโยบายให้ชัดนะครับเช่นการแยกบทบาทเชิงโครงสร้างของสปสช.ระหว่างผู้กำหนดนโยบาย ผู้จ่ายเงินแล้วก็ผู้ให้บริการครับการปรับระบบการจัดสรรงบประมาณให้สะท้อนต้นทุนจริงของโรงพยาบาลการจัดตั้งกลไกตรวจสอบที่เป็นอิสระและการพัฒนาระบบบัตรทองให้ยั่งยืนยืนยันนะครับไม่ใช่การล้มระบบหลักประกันสุขภาพครับ
คือทุกวันนี้มันเหมือนกับว่าเรามองว่ามันแตะต้องไม่ได้ สปสช.กุมทุกอย่างไว้ ถึงแม้เขาจะพยายามถามความเห็น provider มีการเสนอข้อคิดเห็นได้ แต่สุดท้ายข้อคิดเห็นทั้งหลายมันก็ไม่ได้ปรับปรุงหรือพัฒนาไปในแนวทางที่มันจะช่วยเหลือคนหน้างานหรือ provider แพทย์พยาบาลบุคลากรการแพทย์ทั้งหลายหรือโรงพยาบาลงั้นเราก็เลยมองว่าเออตรงนี้มันจะต้องมันควรจะต้องมีนโยบายอะไรจากทางการเมืองที่จะสามารถมาแตะต้องตรงนี้เพื่อปฏิรูปเพื่อการพัฒนาได้ วันนี้เหมือนเขามองมองเหมือนเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่งธรรมดาแล้วก็ไม่ไปยุ่งไม่ไปข้องเกี่ยว แต่จริงๆเป็นหน่วยงานที่กุมกุมอำนาจการดูแลสุขภาพประชาชนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
คือปัญหาเนี่ยมันมากกว่าที่เห็นนะครับท่านผู้ชมคุณหมอบอกว่าโจทย์ยากของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่เนี่ยต้องเริ่มจากการกู้วิกฤตสภาพคล่องของโรงพยาบาลก่อนครับก่อนจะมาคลอดนโยบายใหม่ๆเพราะการขาดงบมันทำให้โรงพยาบาลต้องตัดงบลดค่าตอบแทนบุคลากรครับลดค่าตอบแทนบุคลากรก็ต้องชะลอการพัฒนานะครับสุดท้ายเจอปัญหาบุคลากรลาออกปัญหาวนเป็นลูกโซ่แบบนี้ล้มเป็นโดมิโนครับเสนอให้ตั้งคณะทำงานปฏิรูปสปสช.ที่เป็นอิสระนะครับมีตัวแทนจากวิชาชีพและภาคประชาชนอย่างสมดุลครับ
นางสาวบุญยืนสิริธรรมกรรมการสปสช.ภาคประชาชนบอกว่าปัญหาใหญ่ของระบบสุขภาพไทยก็คือความเหลื่อมล้ำระหว่างสามสิทธิ์หลักค่ะก็คือสวัสดิการข้าราชการบัตรทองและประกันสังคมซึ่งล้วนแล้วเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่รัฐต้องดูแลอย่างเท่าเทียมแม้ไม่จำเป็นต้องรวมกองทุนแต่ก็ควรมีมาตรการสนับสนุนและการให้บริการที่ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ยังเสนอให้กำหนดราคากลางค่ารักษาพยาบาลค่ะโดยเฉพาะในโรงพยาบาลเอกชนเพื่อเป็นกรอบเป็นกติกามาตรฐานและป้องกันการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นค่ะ
ทั้งสามสิทธิ์เนี่ยควรจะได้รับการดูแล แล้วก็ดูแลแบบเท่าเทียมกันคนเหมือนกันน่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเนี่ยเราเราคิดว่าเป็นเรื่องของการกำหนดค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเป็นราคากลางของโรงพยาบาลเอกชน ก็คือว่า เป็นราคากลางว่าเราไม่ได้บอกว่าต้องถูกนะ ราคากลางของประเทศไทยไม่ได้ถูกนะ แต่เราควรจะมีมาตรฐานว่าถ้าเราเป็นแบบนี้ อาการแบบนี้มันควรจะเท่าไหร่ไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าไปเข้าโรงพยาบาลนี้ก็โชคดีไปเอาเสียห้าหมื่นถ้าไปเข้าอีกโรงพยาบาลหนึ่งเสียห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้มันเป็นเช่นนั้น
มีประเด็นที่ทั้งสองคนเห็นตรงกันนะครับก็คือการเร่งแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบบริการสุขภาพครับที่ตอนนี้เปราะบางแล้วก็กระทบกับคุณภาพการรักษานะครับส่วนระยะยาวคนไทยอาจต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่สูงขึ้นครับเพราะถ้าระบบหลักมันมีปัญหาสุดท้ายเราก็ต้องควักจ่ายครับ